ใครกูบ่
นั่งเขาได้เหรอ
สวัสดี โซยูแคม และยูไลท์
ออกงานมา
ได้ข่าวนะ ได้ข่าวเนโฮฟาตุล่าแม่ง
จะกลับเลยเนี่ย
ออกงาน
ท้ารบคนนั้นคนนี้จะไปตาม
เน็ตอบตผมสมัคร
อะไรตาม
ย้ายไปกด
เขาถึงที่ไอ้สัตว์ มาหากู
นี่บักที่หนึ่งแซงเขาเมื่อคืนเขาแซงมันบักไก่เลยเขาเล่นที่มือเดียวเลย200,000 กว่านี่
กูอยู่ร้อยเอ็ด มึงสวง
บักเป็ดนี่ละบักได้ดิ
กูแจ๊คเขียวมาแวว แจ๊คไอ้สัตว์
บีบอง
สำหรับกระบี่กระบองมึงนะ กูไม่กลัวไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอไม่ไผ่ดิบกู แล้วมึงจะ มึงมา เอาเบอร์โทรป่ะ086 083 8221มันดูคออย่าดอกจันนะเว้ยโทรศัพท์กูไม่เติมตังค์เหี้ย
อยากแจกเบอร์ให้ผู้สาวกันดอก
เดี๋ยวมึงเจอไม่ไผ่ดิบกู
เรื่องนี้เขาเคลียร์กันหอดช่องแปด
เดี๋ยว กูจะเห
รายการปากโปกมันยังงงง่าของเขาอยู่
ลารอเลยนะ เออ ฝากแอดมินยูไลท์ลงให้ด้วย
มึงต้องฝากไปที่
ขอบคุณครับผม
มวยมันสิตี